วันนี้เราก็อยู่กับร้าน SLiDE สเก็ตบอร์ดนะครับ ร้าน SLiDE สเก็ตบอร์ดขอนแก่นนะครับ อยู่โซน จะไปกลางสะดานขอนแก่นนะ ผมก็ มาซื้อของที่ร้านนี้บ่อยเพราะว่าของเยอะครับ เป็นร้านเล็กๆ แต่ของเยอะมากนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็เอาล้อ ประเภทต่างๆมาให้ดู คือล้อเยอะมากนะครับ ถ้าใครที่มาร้านสไลด์แบบว่า มีโจทย์ว่าล้อนุ่มล้อใหญ่ล้อเล็กนี่คือแบบ <laughs> เยอะมากครับ ตอนแรกผมก็เล็งล้อไว้แบบราคาพันนะ เพราะว่า จะซื้อไว้แบบ ไว้อีกชุดหนึ่งเพราะมีล้อใหญ่แล้ว ทีนี้ <laughs> เยอะไปหมดเลยครับ ก็มาได้ที่ร้านสไลด์นะ นี่ของเพียบเลยช่วงนี้ วันที่ถ่ายเป็นวันที่ 21 ธันวาคม 64 นะ อัปเดตของณเวลานี้จะมีของประมาณนี้นะ เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่ม <laughs> ของเยอะ truck ก็นี่เยอะมาก นี่ผมเลือกแบบผมตาลายเลย เป็นแผ่น จากร้านสไลด์นะครับ เป็นซีรีส์ปี 2021 นะ นี่ก็จะเป็นลายหมี จริงๆมีหลายสีนะ แต่ตัวที่ผมเลือกเป็นลายสีส้ม เป็นแผ่น 8 นิ้วเนาะ8คูณ 31.5 หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้แหละ แผ่น8คูณ31 นะ ก็เป็นไม้เมเปิล7ชั้นนะครับ นี่ก็เป็นลายกราฟิกด้านหน้า พอทราบชื่อศิลปินนะครับ
เอิร์ธค่ะ
เป็นศิลปินที่วาดลายนี้ชื่อเอิร์ธนะครับ เป็นคนเอิร์ธอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครก็เป็นว่าถ้าอยากทราบรายละเอียดมาถามได้ที่ร้านสไลด์นะครับ ก็นี่ครับเป็น Slide x Erth นะครับแผ่นก็จะประมาณนี้ นี่ concave เดี๋ยวผมลองเหยียบดูเพราะมันผมซื้อแล้ว <laughs> เหยียบเลยแล้วกัน ก็เป็น feel ถามว่ามันเป็น feel ก็กลางๆนะครับกลางๆก็ ยืนสบายนะ concave อาจจะไม่ได้ลึกมากเหมือนหลายๆแบรนด์แต่ถือว่ายืนสบายแล้วก็ เนี่ยง่ายนะสบายเท้านะ เนี่ย เหยียบแล้วสบายเท้าลองกระโดดขึ้น สบายเท้า นะ โอเค เดี๋ยวเราไปติด grip tape กันก็เป็นแบรนด์คนขอนแก่นนะอีกแบรนด์หนึ่ง เนี่ยก็เป็นแผ่นคนขอนแก่น เดี๋ยวเรามาให้น้องเขา ติด grip tape นะครับ